สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิทยาพาเที่ยวนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ ก่อนใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่นะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นเทศกาลของ คริสต์มาสนะครับ เราแวะนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านเดินทางไปจังหวัดลพบุรีนะ เราไปชมความสวยงามของดอกทานตะวัน แต่ก่อนอื่นการระหว่างเดินทางเราขอแวะพักนะครับ เราขอแวะพักรถที่ศูนย์รวมของการที่ว่าเราเข้าห้องน้ำอยู่ที่นี่นะเพื่อนๆ แล้วก็มีอาหารให้เรานะได้รับประทานให้คลายหิวก่อนที่เราจะเดินทางต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้เนาะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวชมความงามของทุ่งทานตะวันแล้วก็ใกล้ๆกับสวนทุ่งทานตะวันของเราเนี่ยเราก็จะได้เจอกับทุ่งคอสมอสที่อยู่ใกล้กันนะครับ เพื่อนๆเที่ยวสองที่นะครับ ภายในเวลาเดียวกันนะ เพื่อนๆสามารถข้ามไป ทุ่งทานตะวันแล้วก็ข้ามไปชมความสวยงามของคอสมอสได้เลยนะครับ ทั้งสองสิ่งนี้รอเราอยู่นะโอเคนะครับ เราทำกิจกรรมนะครับของฝากของขวัญนะครับ ไปให้กับญาติพี่น้องของเรานะครับ แล้วเราก็เดินทางต่อนะ เราเดินทางกันเลยนะครับทุกคน
โอเค เราจะหาที่จอดรถกันนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้วันที่ 14 ตุลาคม2567 นะคะ โอ้โหคนเริ่มเยอะแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ หาที่จอดรถก่อนนะคะ จะพาไปชมไร่ทานตะวันนะคะ ไร่คุณวิชาญค่ะเชิญค่ะ
นี่นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับทุกคนนะ ไร่ทานตะวันนะครับทุ่งทานตะวัน เราจะพาทุกคนนะ เข้าไปดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน ไปกันเลยครับ ตอนนี้วันเสาร์นะครับ คนก็มาท่องเที่ยวกันเยอะเลยนะครับ นี่นะครับภายในบริเวณด้านในก็ก่อนที่จะเข้าชมสวนนะเพื่อนๆมีผลิต พวกผลไม้นะมะละกอก็มีเห็นไหม
มะนาวก็ปาดได้เลยนะครับ
อันนี้อะไร มันเทศด้วยเพื่อนๆนี่เรามาเจอรังผึ้งนะน้ำผึ้ง
มะนาวสดๆเลยนะครับ
โอเคมะนาวก็มี
มะนาวเปรี้ยวยังสดเลยครับผม
มีหมวกขายด้วยนะคะ
ครับวันนี้นะอากาศก็เริ่มหนาวแล้วเพื่อนๆเห็นไหมทุกคนท่านผู้ชม ลมแรงนะดูกังหันของเรานะครับ สวยงามเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับ ไปชมความสวยงามของทุ่งทานตะวันกันนะครับ ใครยังไม่มีผ้าโพกหัวนะครับ แล้วก็ กังหันนะเพื่อนๆก็สามารถมาซื้อก่อนนะครับ
อันนี้กังหัน 35 บาทจ้า
ท่านละ20 บาทนะครับ ไปกันครับทุกคน
Wow. Wow.
นี่นะครับไร่วิชาญของเรานะครับ ก็อยู่ บริเวณนะครับทางเป็นทางนะครับ อยู่ติดถนนเลยนะเพื่อนๆแล้วเราก็สามารถนะครับเข้ามาเดินชมด้วยด้านหลังนะครับ ก็เป็นวิวภูเขานะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยดอกทานตะวันที่บานนะครับ เหลืองทั่วทุ่งเลยนะครับ ทุกคน ก็เป็นความงามนะครับของการที่ว่าเราสามารถมาท่องเที่ยวชมความงามของดอกทานตะวันได้นะ ด้านหน้านะเพื่อนๆ เราก็จะ มีทุ่งคอสมอสด้วยนะ นี่นะครับ โอ้โห เป็นยังไง โอ้โห ขึ้นรถไถแล้วนะครับ ทุกคนนะมาไถ <laughs> มาทำสวนกันหรือเปล่าเนี่ย วันนี้ก็ลมแรงนะครับ ทุกคนเนาะ มาชมนะครับว่าวนะครับที่ น้องๆนะครับ เอามาเล่นที่ไร่วิชาญนะครับไร่ทานตะวัน วิชาญนะครับ ครับลมหนาวพัดมาแล้วนะครับ เราพาทุกคนมาชมทุ่งดอกทานตะวันที่เขาจีนแลกันนะครับ จังหวัดลพบุรี ที่กำลังบานสะพรั่งเหลืองอร่ามเต็มทุ่งเลย ทุ่งทานตะวันนะครับ ไร่วิชาญเป็นไร่ที่มีพื้นที่ 87 ไร่ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะครับ ทุกคนเดินถ่ายรูปสบายๆนะครับ ใครกลัวเหนื่อยก็มีบริการให้เช่ารถ ATV ด้วย แถมยังมี prop มากๆมายเลยนะครับ ให้เราได้ถ่ายรูปนะครับ ทุ่งทานตะวันสีเหลืองอร่ามพร้อมกับฉากหลังเป็นทิวเขาที่สีเขียวทอดยาวนะครับ เราก็จะได้ภาพสวยๆนะครับ เพื่อนๆแบบนี้น่าเห็นไหมทุ่งทานตะวันบานเต็มทุ่งเลยนะครับ
ไปถ่ายที่นั่งข้างบนนะคะ สวยๆค่ะ
สวยมาก ถึงนู้นที่เธออะเธอเริ่มรู้สองคน โอ้ยสวย
ครับวันนี้นะทุกคนเนาะ หลาย ๆ คนก็อยากจะรู้นะครับว่าการที่เราเข้ามาชมสวนทานตะวันเนี่ยทุ่งทานตะวันของเราเนี่ย จะมีความรู้สึกยังไงนะเราก็พาเพื่อนๆมาแล้วครับเพื่อนๆเป็นไงครับ สวยงามไหม นี่ครับเราพาทุกคนถ่ายด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพ็อปที่ทางสวนไร่วิชาญเขาจัดไว้ให้กับสำหรับเรานะไว้ถ่ายรูปนะครับเพื่อน ทุกคนก็สามารถนะครับมารอคิวแล้วก็ถ่ายภาพนะครับ ของทุ่งทานตะวันที่เหลืองอลามนะครับเต็มทุ่งนะครับ แล้วด้านหลังก็จะเป็นวิวเขานะครับ ที่ว่าตัดกับสีเหลืองของดอกทานตะวันนะท้องฟ้าก็สีสวยมากเลยเพื่อนๆ
เยเละอันนี้สวยเยเละ
เราก็มาหยุดพักผ่อนกันหน่อยนะครับ ทุกคนมาดื่มน้ำก่อนนะก่อนที่เราจะไปชมทุ่งคอสมอสกันนะครับ ทุกคนก็ทุ่งคอสมอสเนี่ยอยู่ใกล้ๆนะครับ เพื่อนๆอยู่ใกล้กับทุ่งทานตะวันของไร่คุณวิชาญเลยนะครับ เราจะไปชมกันเลยนะครับ เราจะไปชมดูนะเพื่อนๆเราขอพักก่อนแป๊บหนึ่งนะก็เดินมาทั้งวันแล้วนะเป็นยังไงเนาะเหนื่อยไหม อ้าวมาแล้วครับนี่นะครับ เราพาทุกคนมาเที่ยว ทุ่งอะไรนะทุ่งคอสมอสเนาะไร่คุณนวลนะครับ และก็คุณพยอมด้วย เราก็ได้มาเจอนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือ ใครเอ่ยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ขออนุญาตนะครับ พา เพื่อนๆมาชมสวนหน่อยนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
เขาเรียกว่าสวนหรือว่าไร่ฮะ
ได้หมดเลย
เรียกได้หมดเลยเนาะ <laughs> ผมก็สับสนเหมือนกันไปหลายที่ก็เรียกไม่ตรงกันเหมือนกัน
ค่ะได้ค่ะ
ก็เป็นทุ่งคอสมอสนะครับ ทุกคนก็จะมีสีสวยงามเขาจะออกฤดูนี้ใช่ไหม
คือเราจะปลูกช่วงนี้ค่ะ เพราะนักท่องเที่ยวจะมาช่วงฤดูนี้ค่ะ
ใช่แต่หมายถึงว่าเขา
ออกจะหนาวๆหน่อย
ใช่เขาจะชอบอากาศหนาวๆด้วยโอเคครับขอบคุณมากนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมความสวยงามของทุ่งคอสมอสกันนะครับ ทุกคนไปกันเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ไปกันครับทุกคน เขาก็มีร่มให้เราด้วยนะเพื่อนๆสนใจไหมร่ม
ตอนนี้ไม่ร้อน
<laughs> เดี๋ยวเราจะลองดูนะเพื่อน ว่าร่มกับผมจะเข้ากันไหมเนี่ย เห็นไหม นี่ทุกคนสามารถ นำร่มไปกางกันแดดได้นะครับ
สวยสุดก็จุดนี้ สวยสุดก็จุดนี้
<laughs> นี่เป็นไงสวยสุดณจุดนี้นะครับเพื่อนๆเราจะไปดูนะว่าเขาสวยสุดจริงไหม หน้าร้อนที่ไหน หรือว่าจะน่ารักต่างหากแล้ว ไปกันครับ อันนี้เขาเป็นพ็อปให้เรายืมใช้ มีค่าใช้จ่ายไหมฮะ ไม่มี โอ้โห ดีจังเลยเพื่อนๆมีร่มให้เรานะไม่ได้คิดตังค์นะครับ ค่าเข้า20 บาทนะ ใช่ ไปเราไปกันเลยครับ
พี่ยาว20ผู้ใหญ่20
โอ้โห ผมจะเข้ากับดอกไม้ไหมเนี่ย
พาคุณผู้ชมไปเที่ยวไร่นวลพยอมกันนะคะทุ่งคอสมอสค่ะ
ไปกันเลยครับ
สวยสุดณจุดนี้ค่ะเชิญค่ะ
วันนี้เราปล่อยหน้าที่ให้ เขาเรียกว่าคุณผู้หญิงนะครับ
สาวๆผู้หญิงผู้หญิง
ทุกคน ผมคงจะไม่ถนัดเท่าไหร่นะเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้นะครับคุณผู้หญิงพาไปเลยครับ
ตามมาเลยค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับนี่ โอ้โห
อย่ามุดอย่าข้ามคอสมอสอยากสวยค่ะ
ไปกันเลยครับเราจะเดินให้ทั่วเลยนะครับ โอ้โหสวยมากนะตื่นเต้นเลยครับ
ข้างหลังก็มีดอกไม้ข้างหน้ามีรักจริง
ใช่ทุกคนอย่าลืมมาอ่านนะครับเป็นคำคมนะครับให้เพื่อนๆได้อ่านตลอดเลยนะครับสำหรับ ทุ่งคอสมอสของเรานะเพื่อนๆ
ขอแชะถ่ายรูปกับดอกไม้หน่อยค่ะ
นะครับไร่นวลพยอมนะครับ ก็เป็นจุดที่ว่าเราสามารถที่จะมาถ่ายรูปนะครับสวยๆหน้าทุ่งคอสมอสนะครับทุกคน
หยุดถ่ายรูปจุดนี้กันนะคะจะเห็นด้านหลังนะคะเป็นวิวภูเขาแล้วก็ท้องฟ้าพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะตอนนี้5 โมงกว่าค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นไร่คุณวิชาญนะคะเป็นทุ่งดอกทานตะวันฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นไร่ทุ่งคอสมอส คุณนวลพยอมนะคะ สวยมากเลยค่ะดอกจะมีสีชมพู สีชมพูเข้มแล้วก็ออก ม่วงๆแดงๆนะคะสีขาวก็มีนะคะสวยมากเลยค่ะเกสรสีเหลืองสวยมากเลยค่ะบรรยากาศดีร่มเย็นวันนี้แบบอากาศเย็นสบายค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็มาเที่ยวชมนะคะอาทิตย์หน้าก็น่าจะยังมีนะคะ
ครับเจ้าของสวนนะครับเขาบอกว่าช่วงนี้เนาะเป็นฤดูใกล้ฤดูหนาวนะครับเขาดอกนี้เขาก็จะเขาเรียกว่ามีความสดชื่นนะเขาเรียกว่าอากาศดีเนาะแล้วก็เป็นฤดูกาลที่แบบนักท่องเที่ยวนิยมที่จะท่องเที่ยวชมดอกไม้กันนะครับ
จุดเช็คอินนะคะไร่นวลพยอมนั่งถ่ายรูปกับกองฟางสวยๆนะคะ มีทุ่งคอสมอส อุ้ยมองไปบนฟ้า มีว่าวด้วยค่ะ3 ตัว
ทุกคนได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงหัวเราะนะครับทุกคนนะมีความสุขนะครับสำหรับการที่เรามาชมดอกไม้ทุ่งคอสมอสสวยๆนะครับ นี่นะครับเราพาทุกคนนะครับชมความสวยงามของทุ่งคอสมอสนะครับให้ทั่วทุ่งสวนเลยนะครับ ก็จะมีนะครับมีว่าวด้วยนะเพื่อนๆเราสามารถมาเล่นว่าวได้นะ
ขอถ่ายกับว่าวหน่อยจ้า
รอยว่าว มองไม่เห็นนะตัวเล็กอะ โอเคเอาไปเราไปชมความงามของทุ่งคอสมอสกันต่อครับ ตรงนี้เราก็มาอยู่กลางสวนทุ่งคอสมอสแล้วครับ เป็นยังไงครับ ไปเลยครับพาผู้ชมนะครับพาผู้ชมมาอยู่กลางสวนแล้วเราจะไปไหนกันต่อนะทุกคน
ไปดูทุ่งทานตะวันอีกนิดนึง
โอ้โหมีทุ่งทานตะวันด้วยนะครับโอ้โหในทุ่งคุณอามทุ่งคอสมอสนะครับ
มีทุ่งทานตะวันด้วยนิด
ของคุณพยอมเนี่ย คุณนวลพยอมเนี่ยเขาก็มีดอกทานตะวันนะครับดอกใหญ่ให้เราด้วยนะเพื่อนๆเราก็สามารถมาถ่ายรูปได้นะครับ วันนี้เราก็มาชมดอกไม้กันให้จุใจไปเลยนะครับ โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับโอ้โหน้องสวยมากเลยนะครับทุกคนนะครับ
เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้หน่อยนะ
โอ้โห พระอาทิตย์แสงสีสวยมากเลยครับทุกคน หมุนหน่อยครับหมุนหน่อย นี่นะครับดูนะครับโอ้โหนะครับดอกทุ่งคอสมอสของเรานะฮะช่วงยามเย็นนะครับเพื่อนๆเกือบ6 โมงแล้ว เห็นไหมแสงของแสงพระอาทิตย์นะครับแล้วก็ตัดกับ ขุนเขานะครับแล้วก็ทุ่งคอสมอสสีชมพูนะครับสวยงามมากเลย
ที่ อ่ะ จับตา เอาไปกิน ปอนให้ตัวเองเลย ใช่ อ๋อมันก็ต้องทำวิดีโอ ดีแล้วล่ะลูก ให้พูดว่าอะไรอ่ะ เลยอ่ะลูกอ่ะ เย่ อ่ะ สวยสวยสวยอ่ะ คอสมอส
ไหนแล้วแบบว่า
นี่นะครับเราก็มาให้เพื่อนๆได้ชม
โคมยี่เป็ง
ดอกทานตะวันด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าโคมยี่เป็งนะเพื่อนๆ ที่ทุ่งคอสมอสของเรานะครับก็มีดอกทานตะวันด้วยแล้วก็มีนะครับพ็อปนะครับถ่ายรูปสวยๆหลายๆที่เลยนะครับเพื่อนๆยิ่งช่วงตอนเย็นๆนะครับแสงของพระอาทิตย์นะส่องมากนะครับ ก็ทำให้ภาพออกมานะครับชมดอกคอสมอสของเราสวยงามอย่างเต็มที่เลยนะครับ นี่ครับเป็นยังไงบ้างดูนะครับ โอ้โหเพื่อนๆลมพัดมานะได้กลิ่นหอมของดอกคอสมอสนะ เป็นไงครับ หอมไหม สดชื่นเลยนะครับทุกคนเนาะ วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะที่เราพาเพื่อนๆมาชม ทุ่งคอสมอสนะครับก็เรียกว่าเรานะครับก็สามารถนะครับที่ว่าจะเดินทางมาได้นะเพื่อนๆในวันหยุดพักผ่อนนะครับวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดต่างๆเนาะเพื่อนๆท่านใดเนาะสะดวกนะครับก็สามารถที่จะมาชมทุ่งคอสมอสได้นะครับที่ลพบุรีนะ นี่นะครับทุกคนนะครับเขาเรียกว่าเกินคาดนะ ทีแรกเรากะว่าเราจะไม่ได้เข้ามาชมนะ แต่พอเราเข้ามาชมแล้วก็ถือว่าคุ้มนะครับเพื่อนๆเห็นไหมคุ้มไหมสวยคุ้มนะครับทุกคน เพื่อนๆสามารถเดินทางมาได้นะครับ เพราะว่าอยู่ติดถนนเลยนะครับ โอ้ยทานอะไรอยู่ครับ นี่นะครับ บริเวณทุ่งคอสมอสของไร่คุณนวลนะครับเขาก็มี prop ให้เรานะครับ ถ่ายรูปสวยๆด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สวยไหมครับ สวยไหมโอ้โหไม่พูดนะครับ สวยอย่างเดียวนะ
ขอป้ายหน่อยค่ะ อันนี้แทนคำพูดนะคะ
สวยสุดณจุดนี้นะครับ ทุกคนสามารถมาชมความงามของทุ่งคอสมอสได้นะครับ ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ
จังหวัดลพบุรีค่ะ
จังหวัดลพบุรีเหรอ <laughs> จุดไหนครับ จุดไหนครับเนี่ย
ไล่คุณวิชาแล้วก็ไล่คุณนวลพยอมค่ะ
โอเคนะครับเพื่อนๆเนาะวันหยุดนะครับ เราสามารถมาชมบรรยากาศความสวยงามของดอกทานตะวันนะครับ แล้วก็ทุ่งคอสมอสได้นะครับ วันนี้วิทยาพาเที่ยวก็ได้พาทุกคนมาเที่ยวชมความงามของดอกทานตะวันกับดอกคอสมอสนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะถ้ายังไงนะครับเพื่อนถ้าสวยถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่นะครับเราก็ได้ร่วมถ่ายรูปกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ว่ามาร่วม <laughs> ท่องเที่ยวนะครับ ชมทุ่งคอสมอสนะก่อนจบนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับก็ขอบคุณแล้วก็วิทยาพาเที่ยวก็ขอบคุณครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายครับทุกคนนะครับ ก็ดีใจพูดไม่ออกนะว่าเจอเขาเรียกว่าเพื่อนๆนะที่ว่าให้ความสนใจนะครับ ในการท่องเที่ยวชมดอกไม้ดอกทานตะวันแล้วก็ทุ่งคอสมอสนะครับ มาได้นะครับที่ลพบุรีนะ ตอนนี้ยังบานรอเพื่อนๆอยู่นะครับ
นั่งนั่งนั่ง
ครับก่อนกลับนะก่อนกลับนะก่อนกลับนะทุกคน <laughs> ก่อนกลับนะครับทุกคน เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ เป็นภาพที่เรานะครับ
ฟังป้ายสิ
เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ว่าเราได้มิตรภาพดีๆนะครับสำหรับการท่องเที่ยวนะครับ ทุกคน
ทำไงอ่ะอันนี้เนี่ย
เราก็จะได้เดินทางกลับกันจริง ๆ แล้วนะครับ ทุกคนนะเราก็หลายกลับแล้วนะ วันนี้เจอเพื่อนๆเยอะแยะมากมายเลยถ่ายรูปด้วยกันสวยๆนะครับขอบคุณครับนี่ครับเจ้าของสวนของเรานะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ว่าทำสวนคอสมอสสวยๆให้พวกเราได้ชมนะครับ เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่นะครับบ๊ายบายนะครับ ขอบคุณครับ